สวัสดีครับเพื่อนๆ งาน Ultra Park Run วันเสาร์นี้นะครับ ที่เต็นท์ Aoo Run นะครับ มีของไป อย่าเรียกว่าจำหน่ายนะครับเขาไม่ให้ขายของครับ เรียกว่าเช่านะครับ เรียกว่าเช่าคือตราบใดถ้าเพื่อนไม่คืนของผม ผมไม่คืนตังค์เพื่อนก็เรียกว่าเช่านะครับ มีหมวก trucker รุ่น Run as We Are 4 ใบ มีหมวกลาย Original OG 4 ใบ มีผ้าบัฟ Only Run is Real แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ลายนี้ลายปกหนังสือครับ อยู่ประมาณ 10 กว่าผืน มีหนังสือเล่ม 1 เล่ม 2 ผม 3 เล่มครับ แล้วก็มีหมวกส้มเป็ด <laughs> 2 ใบครับ 2 ใบ อันนี้ขาย อันนี้เช่าครับ อันนี้เช่า ส่วนกองนี้เป็นของเพื่อนที่สั่งไว้ครับ ผมเอาไปให้ในงานครับ มีหมวกเป็ด 9 คน มีหมวกนี้ 1 คนนะครับ ไม่เกี่ยว อันนี้คือเอาไปให้เช่าครับ <laughs> เอาไปให้เช่า เพื่อนเจอผมที่เต็นท์ก็เช่าได้นะครับ มาก่อนได้ก่อนครับ ไม่มีการจองใดๆอะไรนะครับ สวัสดีอีกรอบครับ ของที่จะเตรียมไป วันเสาร์นี้ครับ 11 พฤศจิกายนครับ สวนรถไฟ Ultra Park Run ครับ ผมลงประเภท 24 ชั่วโมงครับ ก็อยู่ยาวตั้งแต่บ่าย 4 โมงวันเสาร์ยันบ่าย 4 โมงวันอาทิตย์ 12 ครับ กางเกงครับ กางเกงก็คงตัวเดียวเลยครับ ใส่ตัวเดียวแล้วก็เผื่ออีกตัวแค่นั้นครับ เสื้อก็ จริงๆผมไม่อยากใส่แต่ต้องใส่ แล้วก็เลยหัดใส่แล้วก็คิดว่า ก็เลยถ้างั้นมันก็ต้องมีแรงจูงใจในการใส่หน่อยอะครับ <laughs> นั่นแหละ ก็เนี่ยครับเสื้อตัวโปรดตัวเก่งคงต้องเป็นตัวนี้ ที่เหลือก็เสื้องานซะหน่อยนึง เสื้องานเป็นเกียรติแก่งานหน่อย ที่เหลือก็ เสื้อที่มันมีแรงจูงใจทำให้ใส่ก็เช่นแบบ เสื้อ ที่คำมันโดนๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ <laughs> ถอดอะไรก็ถอดไป อย่าถอดใจแล้วกันเนอะนี่ never finish เยี่ยมโซน 2 รันให้นิ่งวิ่งให้เบา ขนาดจิต running นี้ แต่ที่เห็นเนี่ยคงไม่ใส่หรอกครับ เตรียมไปแต่ไม่ได้ใส่หรอกครับ จริงๆก็ตัวเดียวใส่ตัวง่ายๆอะไรอย่างนี้ครับ เสื้อผ้าบัฟเผื่อไว้หน่อย เผื่อไว้หน่อย ครับ หมวกก็ผมใช้เยอะ ใช้เยอะ ก็น่าจะเป็นใบนี้ นี่ ใบนี้ ใบนี้เดี๋ยวไว้ตอนใกล้จบครับ <laughs> ใกล้จะเลิกใกล้จะเลิกเอาไว้ใช้ใบนี้ ที่เหลือก็หมวกงานหมวกอะไรเขาเนี่ยเนาะ ไอ้ คาดเอวอ่ะผมว่าไม่ได้ใช้หรอก ดีเพราะมันอยู่เต็นท์ไงมันคุณเพื่อนออกไปรอบเดียว4 โลก็กลับมาเต็นท์แล้วไม่ต้องพกอะไรอ่ะงานแบบนี้ดี เหมาะกับกางเกงผมมากเลย <laughs> ไม่ต้องพกอะไร นะก็ไว้เต็นท์น่ะ มือถือก็ถือไปอ่ะแป๊บเดียว4 โลแป๊บเดียวเองครับ รองเท้า ผมว่าผมใช้ สูตรใครก็สูตรมันนะแต่สูตรผมคือคู่เดียวดีที่สุด <laughs> คู่เดียวจบดีสุดไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องอะไรมาก ผมว่าผมจะแตะตั้งแต่เริ่มยันจบ <laughs> แล้วที่เตรียมไปก็แค่แบบมี Craft ตัวแรงตัว Rebel นะครับตัว Rebel ตัวนี้เหมาะกับการวิ่งในสวนมากเลยแต่มันตัวทำความเร็วผมไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ลองมาก็ตัวกลางตัวไฮบริด ตัวเนี่ยแต่ก็คงไม่ได้ใช้พื้นมันเท่าไหร่ตัวกลางตัว support เอาไป3คู่แต่จริงๆกะใช้คู่เดียวจบ นะครับ bib อย่าลืม bib อย่าลืม อันนี้นี่ Pro Enhancer นี่เขาอุตส่าห์ส่งมาให้ต้องเอาไปใช้ซะหน่อยเพื่อนใช้กับผมได้นะ ก็เจลการันเจลการันส่งมาตั้ง6ผมว่าจะต้องลองให้รอดให้รู้แหละ6ซองเนี่ย ว่าจะไปได้กี่เท่าไหร่นะครับไอ้พวกอาบน้ำนี่อย่าลืมนะพวกอาบน้ำมันอาบน้ำได้นะเอาไปด้วยเอาไปด้วย ก็ หมดแล้วครับ24 ชั่วโมง100 โลหรืออะไรเงี้ยผมว่าผมใช้แค่นี้แหละ อย่าเยอะอย่าเยอะ <laughs> เคยบอกว่าไม่ให้เดินแฟชั่นแต่จริงๆก็คือก็คล้ายนะเพราะผมต้องหาเสื้อให้มันแบบ สร้างแรงจูงใจในการใส่หน่อยอะ mission คราวนี้คือใส่เสื้อให้จบ race ครับผมอะไม่มีอะไรมาก <laughs> mission คือพยายามจะไม่ถอดเสื้อครับ นี่อย่าลืมพวกเก้าอี้สนามนี่อย่าลืมนะเก้าอี้สนามแบบ เอาไปนะมีประโยชน์ได้ใช้ได้นั่งจริงจังครับ นะครับปลั๊กพ่วงเอาไปด้วยปลั๊กพ่วง ประมาณนี้นะสวัสดีครับ